สวัสดีครับ พบกับช่องเกษตรกรมือใหม่ วันนี้อยากชวนเพื่อนๆมาทำดินปลูกไว้ใช้เองกันนะครับ ด้วยวิธีการง่ายๆที่ผมทำไว้ใช้เองในสวนนะครับ ใช้สำหรับปลูกไม้ประดับแล้วก็พืชผักต่างๆได้นะครับ อย่างแรกนะครับให้เราหาหน้าดินนะครับ โดยแนะนำว่าหน้าดินที่ควรจะเอามาทำดินปลูกก็คือหน้าดินที่มีสีดำหรือว่าสีเข้มนะครับ เพราะว่าในดินที่มีสีดำหรือว่าสีเข้มตรงนี้จะมีฮิวมัสซึ่งเป็นอาหารของพืชอยู่เยอะนะครับ เมื่อเราได้หน้าดินมาแล้วนะครับ เราก็นำมาตากแดดไว้นะครับ โดยในแต่ละวันให้เราพยายามกลับหน้าดินนะครับ ให้ทุกๆส่วนของดินได้โดนแดดนะครับ เราทำแบบนี้เพื่อว่าจะได้กำจัดพวกแมลงหรือว่า เชื้อโรคต่างๆที่อยู่ในดินนะครับ ให้ตายลงไปแล้วก็พวกเศษวัชพืชที่ติดมาด้วยนะครับ ตรงนี้อาจจะไปเจริญเติบโต แย่งอาหารของพืชเราในอนาคตได้ ก็ตากให้แห้งไปเลยนะครับ เมื่อหน้าดินของเราแห้งดีแล้วนะครับ เราก็จะนำหน้าดินของเรานะครับ ที่ อันนี้ของผมตากไว้ 7 วันนะครับ ก็แห้งสนิทแล้วนะครับ เราจะนำหน้าดินของเราเนี่ยมารวมกับส่วนผสมอื่นๆนะครับ ซึ่งก็จะมี 1ละหน้าดินนะครับ 2 ก็คือแกลบนะครับ แกลบของผมตรงนี้จะเป็นแกลบเก่านะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีแกลบเก่ามีแกลบใหม่ก็จะใช้เวลาหมัก ดินปลูกที่นานขึ้นนะครับ ถัดมาก็คือปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกของผมตรงนี้ก็เป็นปุ๋ยคอกเก่านะครับ น่าจะซื้อมาได้ประมาณ 6 เดือนแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีพวก ขี้ไก่หรือว่าขี้หมู อะไรแบบนี้ก็ใช้แทนได้นะครับ แล้วแต่ว่าวัตถุดิบของเรามีอะไร ส่วนที่ 3 ของผมก็คือน้ำ 10 ลิตร แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ผมจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงประมาณครึ่งขวดนะครับ ในการหมักดินครั้งนี้นะครับ และสุดท้ายก็คือกระสอบนะครับ ไว้สำหรับ ใส่ดินปลูกของเราไว้หมักไว้ แล้วก็มันจะได้สะดวกนะครับ ตอนเราจะยกเคลื่อนย้าย ไปปลูกพืชก็สามารถยกกระสอบไปได้เลยนะครับ เรานำส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ปุ๋ยคอก หน้าดิน แล้วก็แกลบมาเทรวมกันนะครับ โดยสูตรของผมเนี่ยจะใช้แกลบเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าหลักๆผมจะใช้กับพวกไม้ประดับ ซึ่งไม้ประดับมันจะชอบดินที่โปร่งนะครับ ก็เลยต้องเน้นแกลบเยอะหน่อย ส่วนของเพื่อนๆก็ตามวัตถุดิบที่มีเลยนะครับ กะโดยประมาณนะครับ แต่ว่าปุ๋ยคอกก็ให้น้อยกว่าส่วนอื่นๆลงมานิดหน่อยนะครับ จากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ เติมเข้าไปในน้ำประมาณครึ่งขวดต่อน้ำ10 ลิตรนะครับ แล้วก็เอามาลดลงไปในดินปลูกของเรานะครับ โดยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้นะครับ จะไปช่วยเร่งปฏิกิริยานะครับ ทำให้การย่อยสลายของดินปลูกของเรา มันกลายเป็นดินปลูกที่พร้อมใช้เร็วขึ้นนะครับ เมื่อคลุกเคล้าส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็เอามาใส่ไว้ในกระสอบปุ๋ยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ต้องให้มันแฉะมากจนเกินไปนะครับ จากนั้นเราก็ทำการมัดกระสอบปุ๋ยนะครับ โดยให้เหลือพื้นที่ว่างไว้สักหน่อยนะครับ ไว้สำหรับ ให้เราได้พลิกกระสอบกลับไปกลับมานะครับ เนี่ยนะครับ เมื่อเรามัดเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือมีพื้นที่ว่างสักนิดหน่อยนะครับ แล้วเราก็ไปวางทิ้งไว้นะครับ ผ่านไปสักวัน2วันเราก็มากลับ แบบนี้นะครับ กลับไปกลับมา เพื่อให้มันสลับได้ข้างล่างมาอยู่ข้างบนข้างบนไปอยู่ข้างล่างบ้างนะครับ กระบวนการหมักจะได้สมบูรณ์นะครับ และนี่คือดินปลูกของผมที่ทิ้งไว้แล้ว4วันนะครับ เรามาลองแกะดูว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ พอดีมือข้างหนึ่งถือโทรศัพท์ก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกในการแกะ วิธีการที่เราจะดูว่าดินของเราพร้อมใช้หรือยังนะครับ ให้เพื่อนๆลอง จับดินขึ้นมาดูครับ ลองสัมผัสดินดูว่า ถ้ายังมีความอุ่นหรือว่ามีความร้อนอยู่นะครับ นั่นคือกระบวนการหมักยังไม่สิ้นสุด เราจะยังนำไปใช้ไม่ได้นะครับ ต้องรอให้ดินของเราเย็นแล้ว แต่ของผมนี่ก็คือผ่านไป4วันนี่ก็คือไม่มีความร้อนอะไรนะครับ ตรงนี้ก็ พร้อมใช้ได้เลย เพราะว่าวัตถุดิบของผมที่เอามาใช้หมักครั้งนี้โดยส่วนมากก็คือเป็นของเก่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นแกลบหรือว่าปุ๋ยคอก ดังนั้นกระบวนการหมักมันก็เลยเกิดขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็ควร ทิ้งไว้สัก7วันเป็นอย่างน้อยนะครับ ถ้าของเพื่อนๆแกลบดิบแกลบใหม่ก็อาจจะเป็นเดือนนะครับ ก็ลองดู วิธีการนี้ไม่ยากครับ คิดว่าเพื่อนๆทุกคนก็ทำได้ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ